Hi everyone, welcome to Teachable Classroom. This is English subject for ประถมวัน Today we will talk about how to ask and answer about your name and how are you. สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียน Teacher Bo นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่อง การถามและการตอบที่เกี่ยวกับชื่อของตนเอง รวมถึงการถามสารทุกข์สุขดิบทั่วๆไปด้วยค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเพื่อให้นักเรียนนะคะสามารถถามและตอบเกี่ยวกับชื่อของตนเองและของผู้อื่นได้ ข้อที่สองเพื่อให้นักเรียนสามารถถามและตอบเกี่ยวกับสารทุกข์สุขดิบกับเพื่อนๆได้นั่นเองนะคะ ฟังจุดประสงค์แล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ Let's go ค่ะสำหรับประโยคคำถามที่เราจะใช้ถามชื่อของคนที่เราอยากรู้จักนะคะ เราจะถามด้วยประโยคที่ว่า What is your name? พูดตาม teacher นะคะ What is your name? เก่งมากค่ะ What is your name? แปลว่า คุณชื่ออะไรค่ะ ส่วนในการตอบนะคะ เราจะตอบได้สองแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่ง My name is My name is แล้วตามด้วยชื่อของตัวเองนะคะ เช่น My name is Teacher Bo แปลว่า ฉันชื่อครูโบค่ะ เด็กๆพูดตามนะคะ My name is แล้วตามด้วยชื่อเด็กๆเลยค่ะ หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ เราจะใช้ประโยคที่ว่า I am I am แล้วตามด้วยชื่อนะคะ ตัวอย่างเช่น I am Ginny เด็กๆพูดตาม teacher นะคะ I am Ginny แปลว่า ฉันชื่อจินนี่นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ เราจะใช้คำถามที่ว่า How are you?
How are you? พูดตาม teacher นะคะ How are you? แปลว่า วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง ในการตอบนะคะ เราจะตอบได้ว่า I'm fine, thank you, and you? ฉันสบายดี แล้วเธอล่ะ อีกรอบนะคะ I'm fine, thank you, and you? แต่ถ้าวันนี้เรารู้สึกไม่สบายล่ะคะ เราจะตอบได้ว่า I'm not good, thank you, and you? อีกรอบนะคะ I'm not good, thank you, and you? วันนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย แล้วคุณล่ะ
What is your name?
My name is Pat.
I am Tom.
How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm very well.
เด็กๆ คะ teacher มีบทสนทนานะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้นะคะ มาให้เด็กๆ ได้ฝึกกันนะคะ เป็นบทสนทนาสั้นๆ ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มฝึกกันเลยค่ะ
Hello, what's your name?
Hello, my name is Jane.
I am Jack. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm good. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สำหรับเรื่องที่เรียนกันในวันนี้ พอไหวไหมคะ ทั้งเรื่องการถามการตอบเกี่ยวกับชื่อ และการถามสารทุกข์สุขดิบ ซึ่งบทสนทนาเหล่านี้เป็นบทสนทนาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ยากเลยล่ะค่ะเด็กๆ ถ้ายังไงนะคะ เด็กๆกลับไปฝึกที่บ้าน แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้ teacher ดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ teacher ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย see you later.